นั่งเล่าเรื่อง สวัสดีครับ ทุกท่าน วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่องนะครับ และวันนี้เราจะมาทดลองโทรหา Siren Head กันนะครับ จากที่ผมได้ไปดูคลิปคลิปหนึ่งของฝรั่ง เขานั้นได้กดเบอร์โทรเพื่อโทรหา Siren Head และทางปลายสายนั้นมันก็มีคนรับ ผมนั้นไม่เชื่อ ในคลิปวิดีโอนี้ ผมเลยจะมาทดลองใช้เบอร์เดียวกันกับเขา เพื่อที่จะโทรไปหา Siren Head ว่ามันจะโทรได้จริง หรือว่ามันจะโทรไม่ติด และทุกคนก็สามารถไปลองทำกันได้นะครับ ดังนั้นเราไปเริ่มที่เบอร์โทรแรกกันเลยนะฮะ เบอร์โทรแรกนั่นคือเบอร์ 6789131313 เบอร์นี้เป็นเบอร์แรกที่ผมเห็นเขาโทรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองโทรกันเลยฮะ
ขออภัยค่ะ ไม่มีเลขหมายที่คุณเรียก กรุณาตรวจสอบเลขหมายนี้อีกครั้ง Sorry, the number you've dialed is not correct. Please check and try again later.
เบอร์โทรแรกนะครับ ก็เป็นไปตามคลิปวิดีโอด้านหน้าที่ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับ ก็คือมันไม่สามารถติดต่อได้ ผมก็เลยลองไปดูคลิปอื่นๆ หาข้อมูลอื่นๆดูว่ามีคนทำแบบนี้อีกหรือไม่ และผมนั้นก็ได้เจออีกหนึ่งคลิปวิดีโอที่น่าสนใจ ที่เขาโทรหาเจ้า Siren Head ด้วยเบอร์โทรอีกหนึ่งเบอร์โทร ผมเลยจะเอาเบอร์โทรนั้นมาลองโทรกันอีกครั้งครับ เผื่อว่ามันจะมีการตอบรับหรือมีเสียงอะไรแปลกๆ เบอร์ต่อมาที่ผมจะโทรนั้นก็คือ 152 258 296 32 อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ผมจะลองนำไปโทร โอเคครับ เราลองไปดูคลิปวิดีโอที่ผมนั้นโทรไปหาเจ้า Siren Head กันเลยครับ
ขออภัยค่ะ ไม่มีเลขหมายที่คุณเรียก กรุณาตรวจสอบเลขหมายนี้อีกครั้ง Sorry, the number you have dialed is not correct. Please check and try again later.
เบอร์โทรที่2นั้นก็ไม่สามารถติดต่อได้เช่นเคยนะครับ ไม่มีเสียงตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก ผมนั้นได้ลองพยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเบอร์โทรของมัน แต่ก็หาไม่ได้ในตอนนี้นะฮะ ดังนั้นคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้ามันมีการโทรกลับหรือมี SMS กลับมา ผมก็จะทำคลิปวิดีโอแบบนี้ออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกนะฮะ หรือท่านผู้ชมอยากจะให้ผมทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ สำหรับวันนี้นั่งเล่าเรื่องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ฝากกดไลค์และกดติดตามให้นั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นั่งเล่าเรื่องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ